ครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็จะมาทำการ นั่งแท่นชวนชมนะครับเอาสดๆเลยในสวน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะ จากชวนชมที่ปลูกเองนี่แหละครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องให้ ชัดๆนะ เอาละต้นนี้เลย เลือกลำต้นที่มีกิ่งที่กำลังสวยนะครับนี่ ต้นที่เลือกมานะครับ เดี๋ยวเราที่ ก็จะมีดูๆแล้วจะมีกิ่งอยู่หลักๆหนึ่ง สองสามสี่สี่กิ่งนะครับตัวนี้เล็กๆเล็กๆเราอาจจะปล่อยไว้ก่อนก็ได้นะ ตัดนี่เลย สอง สาม อ่าได้สี่กิ่งนะก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สี่กิ่งที่ตัดได้ พอเราตัดมาแรกๆจะเห็นไหมครับมันจะมียางขาวๆอยู่ เนี่ยจะมียางขาวๆอยู่เราต้องหาผ้านะครับมาเช็ดออก หรือไม่ก็เป็นกระดาษทิชชู่นะเช็ดออกให้แผลตรงนี้มันไม่มียางนะเราถึงจะทำการนั่งแท่นได้นะครับ ครับแล้วก็หาเศษผ้ามานะครับเช็ดออกก่อน สำหรับกิ่งที่จะเอามาทำการ นั่งแท่นวันนี้นะเป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับตรงนี้ กิ่งแดงอุดมทรัพย์ กระนาดก็กำลังพอดีนะครับ ยางของชวนชมเนี่ยจะมีรสชาติที่ขมนะ นะเดี๋ยวตรงนี้พอเราเสร็จแล้ว กิ่งเล็กนี้เราเราเอาออกเลย จิกะเรานะครับ เสร็จนี้แล้วนะครับเราก็จะทำการปาดแผลสักนิดหนึ่งนะ เวลาตัดก็คือตัดเฉือนทีเดียวนะครับ ปาดแผลให้ตรง ปาดลงมาเรื่อยๆจนกว่ายางเขาจะหาย จนกว่ายางเขาจะหมดนะครับเนี่ย เพราะบางทีเราปาดแล้วมันเอียง นี่ต้องให้ตรงๆนะครับ พอตรงแล้วทีนี้เราก็จะมาเตรียมตัว ต้นตอนะครับเวลาตัดเนี่ยคือค่อยๆตัดนะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันหลุดลงมาถ้าสังเกตดู เวลาเราตั้งนะครับเวลาเราตั้งขึ้นเนี่ย ตาตรงเนี้ย ตาตรงนี้ต้องให้เป็นเป็นลงข้างล่างนะ ต้องเอาตานี้ลงข้างล่างบางคนตัดเป็นท่อนไว้แล้วมัน คละกันแล้วจำไม่ได้ว่าอันไหนหัวอันไหนท้ายนะครับถ้าเอาด้าน ตัดแล้วเอาด้านหัวหัวลงด้านตอเหมือนเดิมเนี่ยก็จะติดแต่ถ้าเอาด้านปลายมันลงอ่ะมันจะไม่ติดนะครับ นี่ครูดูตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นเป็นตาลงด้านล่างนะตาใบของเขา นะครับ เวลาเราตัดเราก็นับดูนะครับหนึ่ง หนึ่งอยู่ตรงนี้ สองอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้อันนี้นี่หนึ่ง นี่สอง นี่สามนะครับสามเราก็ตัดเหนือเหนือตาข้อขึ้นมานิดนึงนะ เพราะว่าตรงตานี่แหละที่กิ่งเขาจะ งอกออกมานะครับ เดี๋ยวกิ่งแรกเราตัดไปก่อน หนึ่งสองสามก็ประมาณนี้นะครับ คือสาเหตุที่เราต้องจำให้ดีๆนะว่าด้านไหนเป็นด้านไหนก็คือเนี่ยเวลาเราตัดออกมาแล้ว ก็ถ้ามันอยู่กับกิ่งก็ดีไปหน่อยนะแต่ถ้าแบบว่ามันร่วงมาอย่างเงี้ย ด้านไหนบนด้านไหนล่างเราจำไม่ได้ ถ้ามันมีหลายอันนะครับ คือถ้ายิ่งบางอันแล้ว ไอตัว ข้อตรงนี้เนี่ย มันจะเห็นไม่ชัด อันนี้คือเราต้องเอาด้านนี้ลง แต่งปากแผลอีกนิดนึง นี่ตั้งอย่างนี้นะครับ ทำทีละอันนะครับถ้าเกิดว่าทำหลายอันแล้วเราจะหลงลืมได้นะครับตรงนี้ จากนั้นแล้วก็ง่ายๆครับตรงนี้ เป็นถุงพลาสติก อย่างนี้นะครับ ถุงพลาสติกครอบลงไป วัดให้อยู่ระดับกลางๆนะครับ ดึงให้ตึงสักนิดนึง แล้วก็หนังยางเราก็รัดไว้ แน่นดีครับนี่คือเสร็จแล้วครับนั่งแท่นแค่นี้ สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะเรามาดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวทำกิ่งอื่นเลยทีนี้ ทำกิ่งอื่นต่อนะครับ ใบมีดเราก็ต้องทำความสะอาดเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวนับตาก่อน หนึ่งสอง จะสองสองก็ได้ เฉือนให้ขาดทีเดียวนะครับ อย่าให้เลื่อยเป็นหลายครั้ง ตั้งไว้ด้านที่เราจะ ต่อ นี่เราก็มาเฉือน ปากแผลอีกนิดนึง นะตรงนี้ก็คือเสร็จแล้ว เตรียมถุงนะครับ ถุงก็ใช้หาซื้อขนาดที่พอเหมาะก็ได้ครับ อันนี้ก็ตั้งไว้ พยายามอย่าให้ กิ่งที่เอามานั่งแท่นเนี่ยช้ำนะครับ คือให้บอบช้ำน้อยที่สุด ยังไม่แน่นเท่าไหร่เราก็ดึงนี่ลง เสร็จไปสองกิ่งครับนี่ เหลืออยู่กิ่งที่สามกับกิ่งที่สี่ ใบมีดโกนก็ได้ครับใบมีดคัตเตอร์ก็ได้ที่มันมีความคม สังเกตเอาตาด้านนี้ลงนะครับ เอาตาด้านนี้ลง แน่นดีครับสามอันเหลือกิ่งสุดท้าย นะ กิ่งแม่เราก็เหลืออยู่เท่านี้ นะนี่ดูกิ่งแม่เหลืออยู่เท่านี้ดอกสีแดงนะครับอุดมแดงอุดมทรัพย์ ช่วงสุดท้าย เห็นไหมครับมันยังมียางอยู่ เป็นยางใสๆออกมา ไม่เรียบไม่เรียบ ถ้าไม่เรียบปากแผลเขาจะไม่เสมอกันนะเวลา นั่งแท่นแล้วมันจะไม่ติดนะครับ แสดงว่าตอไม่เรียบ เฉียนต่ออีกนิดนึง อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ สำหรับชวนชมต้นนี้ก็ทำการ นั่งแท่นเรียบร้อยนะครับ ดูสภาพ นะ ก็จากกระถางเดิมๆเลยนะครับ ก็มาตัดนั่งแท่นดูว่าสีกิ่งนี้เขาจะติดหรือเปล่านะเป็นแดงอุดมทรัพย์ เป็นดอกสีนี้นะครับ นี่ จะเป็นดอกสีนี้นะครับที่เอามานั่งแท่นกับต้นนี้นะ ก็การนั่งแท่นก็ทำง่ายๆครับสามารถทำได้เองนะครับ เรียนรู้วิธีการนั่งแท่นจากใน YouTube เหมือนกันนะครับ กว่าจะมาเป็นสวนชวนชมนะครับที่ ปลูกไว้เอง ไม่เยอะครับ นะกว่ากว่าจะมาเป็นสวนชวนชมนะครับที่ปลูกไว้เองนะครับในข้างหลัง นะ ก็ยัง ถือว่า เยอะอยู่นะ เดี๋ยวก็จะแปลงเป็น สีแดงนะครับ หลายสายพันธุ์นะที่สั่งกิ่งเข้ามาครับสำหรับกิ่งที่ตัดออกมานะครับตัดออกมาจากต้นนะครับเราก็อาจจะไปชำกับ กระถางอื่นๆก็ได้นะครับ ถือว่ารากเขาจะก็จะโตออกมานะครับสำหรับต้นนี้รากเขาโตอยู่นะ รากออกมาแล้วก็จะเป็นกิ่งที่สามารถใช้ได้นะครับครับสำหรับวันนี้นะครับการนั่งแท่นแบบง่ายๆนะครับของ วิธี ที่ทุกคนเขาทำกันนะครับก็คือนั่งแท่นโดยวิธีนี้นะครับใช้ถุงพลาสติกคลุมนะยังไม่ถึงกับว่าใช้กาวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะครับทำใช้กาวให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการนั่งแท่นนะครับ นี่ ครับดูนั่งแท่นของต้นนี้นะ สำหรับบางต้นนะครับก็ไม่ติดอย่างต้นเนี้ยที่เคยอันนี้ไว้ นะตัดไว้แล้วไม่ติดก็กิ่งสองกิ่งที่ออกมาด้านข้างเนี่ยก็เป็นกิ่งเดิมนะครับ ของต้นเขานะครับ การนั่งแท่นง่ายๆของแดงอุดมทรัพย์นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ